มันเป็นไขมันล้วนๆเลยอะค่ะ มันอยู่ในตัวของเรา โอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลยเนอะ ภูมิใจมาก เราได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อดวงนะคะ ดวงนะคะทำศัลยกรรมตาบนตาล่างเสริมหน้าอก แล้วก็ตัดไขมันหน้าท้อง ดูดไขมันตรงหน้าท้องส่วนบน ดูดไขมันที่ต้นขาด้านใน ทำศัลยกรรมครั้งแรกนะคะ ในชีวิตก็คือทำที่โรงพยาบาลบางมด ก็คือทำจมูก ตั้งแต่ทำมาก็คือไม่ได้มีปัญหา เราก็รู้สึกว่าประทับใจแล้ว มาถึงในช่วงที่เราอยากที่จะทำศัลยกรรมเกี่ยวกับรูปร่างร่างกายของเรา คือในใจอันดับหนึ่งของเราก็คือ Bangmod อยู่แล้ว เราเป็นแม่นะคะ ตั้งครรภ์นะคะสองท้อง คือท้องจะใหญ่มาก รูปร่างของเราก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตามกาลเวลา ต่อให้เราแบบลดน้ำหนักกระชับร่างกายยังไงนะคะ มันก็ยังมีส่วนที่หย่อนคล้อย มันไม่สามารถที่จะออกได้ ไหนๆเราก็มีปัญหาเรื่องตาเหมือนกัน เพราะว่าหนังตาบนของเราเนี่ยมันเริ่มแบบที่จะหย่อนลงมานะคะ สติ๊กเกอร์ก็เอาไม่อยู่แล้ว พอมาได้ปรึกษาพบคุณหมอธนัญชัยนะคะ หมอบอกว่าทำแค่นี้ก็พออย่างนี้แค่พอ ก็คือคุณหมอจะแนะนำเฉพาะที่แบบจำเป็นจริง ๆ และได้ผลลัพธ์ดีจริงๆค่ะ แล้วก็ใช้เทคนิคมันทำให้แผลหายเร็ว เจ็บน้อย แล้วก็พักฟื้นน้อย ผลลัพธ์ออกมาดีจริง ๆ ค่ะ หลังผ่าตัดแล้วคุณหมอเอาก็ไขมันตรงหน้าท้องที่ถูกตัดออกไปมาให้ดูอะค่ะ คือแบบ เราตกใจมาก เพราะสิ่งที่เราเห็นคือเป็น2ก้อนแบบนี้หน้าท้องเราแบบเรียบไปเลย ส่วนไขมันที่ดูดออกไปนะคะจำได้ว่าประมาณเกือบ2ลิตรอะค่ะ ส่วนที่หน้าอกเนี่ยเขาก็จะพิจารณาจากฐานหน้าอกนะคะ เขาก็บอกว่าสามารถเสริมได้ประมาณ300 อัพได้ด้วย กลับมาคุยกับคุณหมออีกที คุณหมอเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาที่ขนาด 295 เนี่ยกำลังพอดี แล้วพอทำออกมามันได้แบบอย่างที่เราแบบต้องการจริงๆ การแต่งกายของเรามันสามารถที่แบบทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เราสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าที่มันกระชับรูปร่างได้มากขึ้น การทำศัลยกรรมเนี่ยสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือผลลัพธ์นะคะ และนอกจากผลลัพธ์แล้วก็คือเรื่องของความปลอดภัยดวงก็อยากจะแนะนำโรงพยาบาลบางมดค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องการศัลยกรรมมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็มีเทคนิคที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลา บุคลากรทางการแพทย์ที่จะคอยดูแลเราให้ปลอดภัย ขอขอบคุณทีมพยาบาลดูแลหลังผ่าตัดดีมากเลยค่ะที่นี่